Pocket Jack นะครับ เป็น full house ที่ใหญ่ที่สุด ตรงนี้ผมเลือกจะ c bet ต่อนะครับ เล่นเหมือนกับเราเป็น miss flush draw เขาก็ call มานะครับ ผมก็ยังเหลือ out อีกประมาณ 10 out นะครับ river ตกเป็น A นะครับ ก็ทำให้ เขาก็ติด straight ไป ผมก็โดนไปเต็มๆนะ ผลการเล่นต่อในวันที่ 5 นะครับนี่ run ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะหลังจากที่เมื่อวาน run ดีมากเลยนะฮะเมื่อวานบวกไป 70,000 สีแดงๆเนี่ยลบทั้งหมดเลยนะฮะรวมๆแล้วก็ลบไป 30,000นะ bankroll เหลืออยู่ 542,000 นะครับเหลืออีกครึ่งทางนะวันนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ววันนี้เหลือครึ่งทาง 5 วันสุดท้าย ดูว่าเราจะกลับไปถึงแสนได้ไหมนะ โอเคฮะ มาดู hand สำคัญในวันที่ 6 ผมถือ 19 suit อยู่ small blind ทุกคนหมอบกันมาหมดจนถึง hijack นะ hijack limp มา isolate ไปนะครับ 500 นะครับ big blind หมอบนะครับ hijack ก็ limp call มานะครับ flop ตกเป็นแจ็ค55 นะครับผมมี flush draw นะครับ แล้วก็บอร์ดค่อนข้าง static ไม่มี straight draw นะครับ ผมก็ c-bet ไปเขาก็ call มานะครับ turn ตกเป็น 6 ผม complete flush นะครับคิดว่าเขาไม่น่ามี flush เลือกที่จะเช็คไปก่อน เขา bet มาครึ่ง pot นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีแจ็คหรือเขาอาจจะมี 5 นะครับ จาก range ที่เขา limp มาเนี่ยก็ check raise ไป 3 เท่านะฮะเขาก็ call มา river ตก 3 อันนี้เป็นสามโพแดงนะครับ เป็นไพ่ที่ไม่ดีสำหรับผมมาก ๆ เลย เพราะว่าถ้าเขาถืออีกใบเป็น A เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น Queen มันก็เป็น complete flush ที่ผมแพ้เขาอีกนะครับ ถ้าเขาถือ 5เขาอาจจะไม่มี flush ถ้าเขาถือแจ็คเขาอาจจะมี ผมก็เลยเช็คไปก่อน ปรากฏว่าเขา bet มา เกินครึ่ง pot นะครับผมก็คิดแล้วคิดอีก เอ๊ะมันก็ค่อนข้าง fish นะคนนี้มัน limp มา range มันมีอะไรนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าแพ้ full house เท่าไหร่ถ้าเกิดเขามี pocket jack จริงเขาน่าจะไม่ limp มานะฮะ ผมก็คิดไปคิดมาผมตัดสินใจ call ไปนะครับ ปรากฏว่าเขามี pocket jack นะครับ เป็น full house ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเขา limp มาด้วย pocket jack นะฮะแล้วผม isolate แล้วเขายังแค่ call นะครับถือว่าอันนี้เขาเล่นแปลกมากๆเลย ผมคิดไม่ถึงเลยนะครับ ผมก็ต้องยอมแพ้เขาไปนะ hand ถัดมานะครับ pocket jack นะครับอยู่ small blind เหมือนเดิมนะครับหมอบหมอบหมอบกันมาจนถึง button open raise มานะครับ แน่นอนผม 3 bet hand นี้นะครับ big blind หมอบไปนะครับ ปรากฏว่าผมเจอ button 4 bet มา 4x นะครับ โอ้โหเขาค่อนข้างใหญ่มาก ซึ่งปกติแล้วไซส์ในการ 4 bet มันไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้นะฮะ คน in position อาจจะแบบ 4 bet สัก 2.2 2.3x มันบีบให้ผมต้อง all in นะ ถ้าเกิดผม call ไปแล้วแบบมันไม่มี queen ไม่มี A อะไรมันก็ผมก็ต้องไปอยู่ดีนะเขาก็ตัดสินใจ call มานะครับ ก็เขามี A king suit บอกเปิดมาเป็น 10 A 10 นะครับผมแทบแพ้เลยนะ ผมมีลุ้นแค่ติด full house หรือไม่ก็ติด straight เท่านั้นนะฮะ แต่ turn ตกมาเป็น 4 นะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะครับ เหลือ 2 เอาเป็น jack jack นะครับ แต่ปรากฏว่า River ตกมาเป็นแจ็คนะครับ ผมติด full house นะครับ ก็bad beat เอาชนะเขาไปได้นะครับ Hand นี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ กินเขามาประมาณ10,000แต่ hand นี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่แบบต้องดูว่า hand เป็น hand ที่โชคดีนะครับ hand ถัดมานะครับผมถือ Pocket Queen อยู่ Small Blind ก็หมอบกันไปนะฮะมีคน Open Raise ขึ้นมานะครับ Three Bet ไปนะครับเขาก็ call มา Hijack ก็แค่ call มานะครับฟอบออกมาเป็น Jack King Queen นะครับผมติดเซตนะครับ middle set นะครับผมน่าจะแพ้แค่ A10 กับ Pocket King น่าจะต้อง 4 bet กลับมา เขาอาจจะมีทั้ง King Queen มีทั้ง A King นะครับหรือว่ามี King Jack ผมก็ 4 bet ไปประมาณ2ส่วน3พอก็เลือกที่จะ call มา turn ตกมา 2 นะครับ พอผมคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าตอนที่ flop เนี่ยผมใช้ bet size อาจจะใหญ่ไปหน่อย stack to pot ratio เนี่ยตอน turn เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็เลยยิงที่ turn ไป 40%อะไรเงี้ยนะฮะให้เกิดเขา call มาแล้วผมจับ all in ที่ river ได้สวยๆ ประมาณสักแบบครึ่ง pot อะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าเขา raise มานะครับก็อาจจะมีking something ที่มี back เป็น flush draw หรือเปล่า หรือว่ามี two pair นะครับ ผมก็เลยจับ all in นะครับ ปรากฏว่าเขา snap call มาแล้วแน่นอนครับเขามี A10 นะครับ เป็น hand เดียวที่ผมแพ้เลยนะครับ แน่นอนผมก็ยังเหลือเอาอีกประมาณ 10 เอานะครับ ที่จะติด full house river ตกเป็น A นะครับ ก็ทำให้ผมก็โดนไปเต็มๆนะครับ hand นี้10,000กว่า hand สุดท้ายของวัน ผมถือ 87 suit อยู่ cut off นะครับ ผมเปิดนะครับที่ 3x ก่อน จากนั้นผมก็โดน button 3 bet ผมคิดว่าผมจะ call ไป 87 เนี่ย ไม่ค่อยโดน 3 bet dominate เท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ได้อยู่ใน state ที่มันใกล้กันเท่าไหร่ เขาก็จะมีบัฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ call ไป flop ออกมาตกเป็น 775 นะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลย อะไรที่เป็น pocket ที่ใหญ่กว่านี้นี่ผมชนะหมด ผมก็เลือกที่จะเช็คไปก่อนนะครับเขา c bet มา1ส่วน3นะครับ ตรงนี้ผมเลือกที่จะ raise เลยนะครับ ผมไม่ค่อยมี 7 ใน range เท่าไหร่นะครับ มี 7 ออกมา 2 ตัวแล้ว ผมมีแค่ 8 7 เท่านั้นแหละ หรือว่า 6 7 ที่จะเล่นแบบนี้ที่เหลือมันจะไม่มีอะไรที่แบบเป็น A7 หรือ King 7 เท่าไหร่เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าผมกะว่าอะไรที่เขา bluff มาตรงนี้ให้เขาหมอบไปเลยขอให้ call ไปแล้ว ถ้าเขา bluff มาที่ flop เขาคงเช็คยอมแพ้ ผมก็เลยจะคัดเลือกเฉพาะ hand ที่แบบดีๆ มาเล่นกับผมเลย ก็อะไรที่เป็น overpair เนี่ยน่าจะต้อง call หมดอยู่แล้วนะครับเขาก็ขออย่าง call มานะครับ turn ตกมาเป็น queen นะครับ ตรงนี้ผมเลือกที่จะ c bet ต่อนะครับ เล่นเหมือนกับเราเป็น miss flush draw เขาก็ call มานะครับ ผมใช้ประมาณไซส์602ส่วน3นะครับ เพราะว่าผมกะว่าเขา call มาแล้วเนี่ย มันก็จะประมาณหมื่นหมื่น14,000ใช่ไหมฮะผมเหลือข้างหลังอีกประมาณคือเกือบ70,000ก็จะเป็นแบบมันก็จะสวยๆพอดีเกือบเกือบครึ่ง pot ผมก็จะเขา all in ง่ายนะครับ river ตกมาเป็น 4 เป็น blank นะครับ ผมก็ทำเป็นแบบคิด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 หน่อยจนเวลาเกือบหมดแล้วผมก็แบบ all in ไปนะครับให้เล่นให้เหมือนกับผมแบบ miss flush draw เขาก็คิดสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็ call มาครับเขาก็มี pocket A นะครับผมก็กินเต็มนะครับ กินมาประมาณ 13,000นะครับสรุปผลการเล่นในวันที่ 6 นะครับ มีเจอแต่session ที่ลบติดติดๆกัน 4,000 5,000 รวมๆกันบ้าง ได้บวกมาบ้าง 4,000 ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วก็ยังลบอยู่นะฮะถ้าดูbankroll ในวันนี้เนี่ย ก็ลดจากเมื่อวาน 542,000 เหลือในวันนี้ก็คือ 531,000 นะฮะ วันนี้ก็ลบไปประมาณ 11,000 ตอนนี้เล่นไป 6 วันก็ได้มา 63,000 สรุปผลการเล่นในวันที่ 7 นะครับ run bad มาก ๆ เลยฮะ ทั้งเล่นไม่ค่อยดีเองด้วยนะฮะ ไป call เพื่อ draw เยอะเกินไป คือเล่นเกมใหญ่ด้วย คือเล่นเกม100 200นะ ปิดด้วยการติดลบทั้งหมด 90,000 บาท โต๊ะนี้ลบไป 30,000 โต๊ะนี้ลบไป 23,000 4 โต๊ะเนี่ยครับเป็นร้อยร้อย hand วันนี้ก็ไม่มีบวกสักโต๊ะเลยนะครับ all in อะไรไปก็แพ้ all in Pocket Queen นะครับ ก็ไป run เจอ Pocket A ก็โดนไปเต็มๆนะฮะ hand นี้ก็หมื่นกว่า bankroll จากเมื่อวานอยู่ 530,000 วันนี้เลยเหลือ 440,000 ช่วง 4 วันแรกเล่นแป๊บเดียวได้กำไร100,000 3 วันหลังลบ120,000นะครับโป๊กเกอร์มันเป็นแบบนี้นะ3วันสุดท้ายนะครับก็ต้องดูว่า 3 วันนี้อย่างน้อยจะเอาทุนคืนมาได้ไหม หลาย ๆ เรื่องก็เป็นบทเรียนให้ทุกๆคนดูแล้วกัน เดือนหน้าต่อไปนะฮะยังไงเรายังเหลือ bankroll อยู่ก็พยายามเล่นให้ดี